ว่าแล้วเชียวโอเค
พอเทป uncut ออกมา
Uncut ออกมาค่ะ
ครับ
แล้วหมายถึงว่าเทปคนอวดผี
หมายถึงว่าเทป ของแตงโมเนี่ยได้ออกมาเผยแพร่ feedback เป็นยังไงบ้างที่เรารับรู้มา
ใช่ค่ะ
feedback ดีมากๆครับตอนนี้ผู้ชมที่ชมรายการคนอวดผีตอนนี้เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงขึ้นถึง 3 ล้านวิวนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ว่าถามว่าทีมงานหนักใจไหมทีมงานหนักใจมากเพราะว่าการจะนำเสนอเรื่องราวของน้องเนี่ยซึ่งน้องแตงโมเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าน้องเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับไม่ว่าใครก็ชื่นชอบน้องในความตรงไปตรงมาความที่น้องเป็นคนน่ารักนะครับความที่น้องเป็นคนกันเองเพราะฉะนั้นเกิดเรื่องราวแบบนี้หลายคนก็คงอยากรู้แต่ว่ารายการคนอวดผีไม่สามารถนำเสนอเรื่องราวได้ตลอดระยะเวลา3ปีก็เพราะว่ามีเหตุจำเป็นก็คือว่ามีการแจ้งผ่านสื่อพี่ๆสื่ออันนี้น่าจะทราบตอนที่คุณแม่ประกาศว่าถ้าเกิดใครนำเสนอเรื่องราวของน้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยฮะเมื่อ3ปีที่แล้วก็คือจะทำการฟ้องซึ่งตอนนั้นอ่ะมันอัดรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราเพิ่งมารู้นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ on air ได้ตลอด3ปีถูกคำถามเยอะมากทำไมเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงออกไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้เราไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่ากระแสในช่วงเวลานั้นน่ะก็คือแรงมากๆแล้วเองก็ไม่อยากให้เป็นผลกระทบไปเกี่ยวกับเรื่องของรูปคดีต่างๆด้วยนะครับก็เลยเก็บไว้3ปีเต็ม ครับ
วันนี้ได้ออกอากาศไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไง
หลังจากออกอากาศ3ปีเต็มนะฮะต้องรู้สึกว่าโล่งใจครับอย่างน้อยก็ได้พูดในสิ่งที่ควรพูดนะครับ
ค่ะ
ได้บ่งบอกในบางเรื่องที่ควรที่จะพูดนะฮะเนื้อหาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันอาจจะออกมาได้ไม่ครบนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราต้องเคารพเรื่องของกฎหมายด้วยแล้วก็เคารพในความยุติธรรมนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่เพราะฉะนั้นพวกเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนที่จะไปพิพากษาหรือชี้นำนะครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงเป็นกังวลมากๆแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบในการนำเสนออย่างสูงครับ
คอมเมนต์ก็ที่พุ่งเป้าไปเลยว่าทำไมสื่อสารกันได้ขนาดนั้นถึงไม่บอกเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อย่างที่บอกแล้วครับว่าการทำรายการคนอวดผีนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อต้องการให้ตัวเองหรือคนที่เป็นหมอดู แบบริวเนี่ยตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยว่าคำพูดของเราคือสิ่งที่มันใช่ไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นในโลกเรามันมีกฎหมาย รับรองอยู่ มีกฎของวิทยาศาสตร์ที่รับรองอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราทำหน้าที่ในรายการเราแค่บรรเทาทุกข์ในเรื่องของที่เขายังติดค้างกับญาติพี่น้องแต่ในส่วนของคดีความเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายไม่ใช่ให้เราอยู่เหนือกฎหมายโดยเราพูดอะไรก็ได้โดยไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไปเบี่ยงเบน ต่างๆเนื้อหาต่างๆในรูปความเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของรายการคนอวดผีนะครับเพราะนั้นเรารับรู้อะไรได้แค่ไหนเราก็พูดไปแค่นั้นส่วนที่เกินกว่า นะครับหรือไปข้องเกี่ยวกับคดีความ เราตอบโดยชัดเจนเลยว่าเราไม่ยุ่งถึงเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามครับ
คือเขาก็คือไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถชี้นำได้
ไม่ได้ครับเพราะว่ากฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์ในมือของผู้ถือกฎหมายครับไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ในปากของหมอดูเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่บนความเชื่อของคนเนี่ยเราก็ไม่ควรเอาความเชื่อนั้นน่ะไปทำให้รูปคดีหรือว่าในแง่ของกฎหมายที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เราพูดไปเราก็พิสูจน์ไม่ได้แล้วไปทำให้คดีมันเบี่ยงเบนเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งครับอันนี้ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของรายการตั้งแต่แรกครับผม
งั้นขออนุญาตถามแบบนี้หลังจากที่คดีความตัดสินกันออกมาแล้ว มันขัดแย้งหรือว่ามันเป็นในทิศทางเดียวกันกับที่พี่ริวรู้สึกไหม
แน่นอนนะขัดแย้งครับขัดแย้งกับสิ่งที่ผมรับรู้ ผมก็หวังว่าความจริงจะปรากฏจริงๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าคงจะมีคนที่เข้าไปทำหน้าที่นี้ให้มันสมบูรณ์นะครับผมอย่างน้อยเนี่ยมันได้บทสรุปที่แท้จริงก็ยังดีนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ตัดสินไปเมื่อวันที่ 23 พี่ริวเองก็ต้องเคารพในแง่ของกฎหมายในเมื่อกฎหมายตัดสินมาแล้วแล้วเราจะรู้สึกยังไงก็ตามนั่นคือความรู้สึกของเราครับเพราะนั้นก็เป็นในเรื่องของกระบวนการกฎหมายที่จบไปแล้วแต่ในส่วนของคนที่รู้สึกว่าต้องคืนความเป็นธรรมให้ได้ ขอให้ท่านสู้ต่อไปครับพวกเราเอาใจช่วยครับ
ก็คือหลังจากเทปออกไปคดีความออกมาแล้วเราความหนักใจอะไรเราไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าได้ออนไปแล้ว
ไม่มีแล้วครับความหนักใจหายไปเลยเพราะว่าตลอด3ปีเนี่ยโดนถามเยอะมากครับรายการหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นมีคนมากดดันหรือมีหมายสั่งหรือมีอะไรหรือเปล่าคือมันไม่มีเลยเพียงแต่ว่าเราอะให้ความเคารพในสิ่งที่คุณแม่ท่านได้ตัดสินใจไปนะครับผม แต่สิ่งที่โดนตำหนิมากที่สุดหลังจากรายการคนอวดผีออกไปก็คือ ตัดต่อยังไงอะเวียนหัวมากเลย
ฉากนี้กลับ
มีแต่คนบอกกลับหัวไปกลับหัวมาซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าฉากในรายการคนอวดผีปีเสือเนี่ยเขาจำลองบ้านผีสิง ซึ่งโต๊ะที่พิธีกรนั่งอ่ะกำลังนั่งอยู่บนเพดานครับ
ฮะ
เรานั่งอยู่บนเพดานโต๊ะคือโคมไฟแล้วเรานั่งสัมภาษณ์กันบนเพดานส่วนหุ่นที่อยู่ข้างบนก็คือเขายืนอยู่บนพื้นเพราะนั้นทีมงานก็เลยพยายามกลับให้ดูว่า
บอกว่าอยู่
เรากำลังนั่งสัมภาษณ์อยู่บนเพดาน แล้วตัวหุ่นเนี่ยก็คือพื้นบ้านจริงๆนะครับแต่เผอิญหัวพิธีกรมันไม่ได้ฟูตกไปตามกล้องไงฮะก็เลยทำให้คนดูก็เลยไม่เข้าใจว่าอ๋ออันนี้มันคือการแทนให้รู้ว่ากำลังนั่งอยู่บนเพดานของบ้านนั่นเองครับ
หมายถึงว่าเรานั่งกับหัวสัมภาษณ์อยู่ตอนนั้น
ถูกต้องในฉากก็คือผมและพิธีกรทุกคนนั่งอยู่บนเพดานกลับหัวสัมภาษณ์อยู่ แต่ด้วยความที่เวลากล้องเขาหมุนเนี่ยผมเราเสื้อผ้าเราไม่ได้ตกตามคนก็เลยอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหมุนกล้อง ครับผม
อธิบายเข้าใจกันแล้วเนาะแบบนั้น
ครับเข้าใจแล้วครับแล้วก็ทีมงานให้สัญญาแล้วว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วและขอบอกก่อนว่าคนอวดผีกลับมาแล้วนะครับ
เออ
ชื่อคนอวดผี413 on air ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 13 นาทีนะครับผมทางช่องWorkpoint Channel นะครับทาง YouTube ของ Workpoint นั่นเองนะครับหรือ YouTube Workpoint Official ครับติดตามได้เลยครับ สนุกกว่าเดิมเพราะว่า กลับมาเที่ยวนี้ไม่มีฉาก พี่ริวลงสถานที่จริงครับหลายคนอยากเห็นพี่ริวออกสถานที่จริงครั้งนี้คุณจะได้เห็นสมใจครับว่าพี่ริวออกไปบรรเทาทุกข์คนที่เดือดร้อนหรือวิญญาณที่เดือดร้อนอย่างไรบ้างและ exclusive กว่านั้นคือในขณะที่พี่ริวไปถ่ายทำจะมีทีมงานถ่ายทำถ่ายทอดสด
อ๋อ
ในขณะนั้นด้วยให้คุณผู้ชมได้ติดตามแบบ real time เลยครับผม
ขอบคุณมากครับผมวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆสื่อครับ
ให้น้องอินเสิร์ต
ตอนสุดท้ายเขาเอาคลิปที่อัดเนี่ยไปถามญาติของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วทุกคนก็ตกใจว่า ได้ ไม่รอติดตามครับคนกลับมาแล้วครับ
คือทางทีมงานพยายามตัดให้เข้าใจว่าตอนที่
นะคะ